สรุปผลงานของสระนี้ใส่เบ็ดปลาไหลไว้เก้าสาย ได้ปลาไหลไปสองตัว ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตัวสวยตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเล็กตัวหนึ่งก็ โอเค ประมาณนี้ สองตัว ตัวสวยๆเลย ปลาไหลที่นรินหาได้ เมื่อเช้านี้ก็เอามาลวน แล้วก็มาผัด
ตาย
ครับ โดยกุ๊ก
ไม่อยากไม่ขายหน้า
ช่าง ช่างไม่ให้เห็นหน้าไง กลัวเห็นกลัวกลัวผม
อายเขา รัดมา
กุ๊กกุ๊กช่างพร เก่งมากคนนี้
ไม่กินได้ฮะ
เอ้
ต้องลูกพี่ใหญ่
ยเก่งสิเก่งดินรินทำอะไรไม่เป็นเลย
อืมเผ็ดแล้วเนี่ย
หาหาวัตถุดิบอย่างเดียว
รัด
เราทำเองกันเลยก็ได้นะ
แม่
อ่า
หลังฝนมั่งนี่จะได้ขายได้
เดี๋ยวนรินช่วยคนหน่อยได้มีส่วนร่วมหน่อยนี่
ได้ เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
หันหน่อย นี่ อันนี้ใส่เข้าไป ผงนัวไง นี่
อืม
น่าจะน่ากินนะ เห็นไหม ฮะ เหรอ นี่ขนาดใส่ไอ้นี่ยังกินเลยเนี่ยกินไอ้ปม ชั่ว ผมมันพัดไฟไม่ค่อยแรงนะ ปลาไหลรวน เนื้อสุกเยอะนะ กะเพรา
นี่แหละขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมกุ๊ก
อืม
กุ๊กฝีมือ เยี่ยมอร่อยมาก ขั้นตอนสุดท้ายแล้วใส่กะเพรา
ไฟไม่ค่อยแรง โอเค เสร็จ จะใส่จานให้ถ่ายนะ อืม
โอเค ผัดเผ็ดปลาไหลก็เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย เดี๋ยว ชุบ อืม
ผัดเผ็ดปลาไหลตอนนี้ผัดเสร็จแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้